ว้าว มา ลูกที่ดิบของตำลึงทอง เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวค่ะ พาทุกคนมาดูตำลึงทองนะคะ นี่ค่ะตำลึงทอง ตำลึงทองนะคะ สามารถทานได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูข้างในนะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมตำลึงทองด้วยกันนะคะ หวานค่ะ หวานจืดๆนะคะ เดี๋ยวมาดูลูกนี้ ตำลึงทอง นี่ค่ะ เครือเขาก็จะสูงขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูบริเวณนี้นะคะ แต่ก่อนตอนเด็กๆเก็บกินประจำเลยค่ะ นี่ค่ะตำลึงทอง ว้าว มาจ้าทุกคนมากินตำลึงทองด้วยกันเด้อจ้า นี่ ได้แล้วได้แล้ว โหทุกคน ลูกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก่อนเมล็ดจะใหญ่กว่านี้ โอ้ยเสียดายจัง นี่ค่ะ เครือเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตำลึงทอง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ลูกที่ดิบนะคะ ลูกที่ดิบของตำลึงทอง เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นลูกที่ดิบ ถ้าเรากินลูกที่ดิบๆนะคะ เห็นกันไหมคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย ขออภัยทีนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเรากินดิบนะคะ จะเปรี้ยวนะคะ จะออกเปรี้ยวๆเลยค่ะ นี่ค่ะลักษณะ เขาก็จะยาวลงไป ตั้งแต่ ดินแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่แหละค่ะตำลึงทองนะคะ สุดยอดเลยค่ะ รสชาติก็ ใช้ได้เลยค่ะ หากถูกใจ ตำลึงทองนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะวันนี้ สวัสดีทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ